ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป Zepeto นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนยกเลิกการสมัครเป็นสมาชิกพรีเมียมในแอป Zepeto สำหรับระบบ iOS แล้วก็ Android ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนรวมในคลิปคลิปเดียวเลยนะคะ ยังไงก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Aunny TV ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์แล้วไปรับชมคลิปได้เลย เรามาเริ่มกันที่ระบบ iOS กันก่อนนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ทุกคน จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ชื่อของเราได้เลยนะคะอันนี้ขอปิดชื่อก่อนเนาะ จากนั้นก็จะปรากฏหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนอ่ะกดเข้าไปที่คำว่าการสมัครสมาชิกนะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปแล้วก็รอโหลดสักครู่นะคะ ทุกคน เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าเราอ่ะรับสมัครสมาชิกอะไรไว้บ้างแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เราสมัครอันเดียวเนาะ ก็คลิกเข้าไปที่ Zepeto Premium ได้เลยนะคะ นี่นะจ๊ะ เพราะว่าเราสมัครอันนี้เนาะ อันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะยกเลิกนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนอ่ะกดเข้าไปที่คำว่ายกเลิกการสมัครรับได้เลยนะคะสำหรับระบบ iOS เนาะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะเสียตังค์ในเดือนต่อไปแล้วสมัครแค่ 1 เดือนก็พออะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถยกเลิกตามที่วิธีที่พี่สอนได้เลยนะคะสำหรับระบบ iOS เนาะระบบ iOS เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสอนทุกคนยกเลิกสมัครสมาชิกพรีเมียมในระบบ Android กันบ้างนะคะ ระบบ Android ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่า Play Store นะคะทุกคนจากนั้นก็คลิกที่สัญลักษณ์รูปเรานะคะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ดูที่สัญลักษณ์มือของพี่ตามได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ทำตามนะคะเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่คำว่าการชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปเลย จากนั้นมันก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ การยกเลิกก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่การสมัครใช้บริการนี่นะคะ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยนะจ๊ะตามสัญลักษณ์รูปมือที่พี่ชี้ไว้ให้เลยนะจ๊ะนี่สำหรับใครที่สมัครสมาชิก Zepeto ในระบบ Android มันก็จะขึ้นนะคะ จะขึ้นแบบเหมือน iOS อะไรแบบนี้เนาะก็ให้ทุกคนกดยกเลิกได้นะคะ แต่สำหรับของพี่เนาะพี่สมัครในระบบ iOS นะคะ ทุกคนไม่ได้สมัครในระบบ Android มันก็เลยไม่ขึ้นให้ทุกคนดูนะคะ แต่วิธีการก็คือสามารถยกเลิกตามที่วิธีการที่พี่สอนได้เลยนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการสอนยกเลิกการเป็นสมาชิกพรีเมียมในแอป Zepeto นะคะสำหรับระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากเป็นสมาชิกอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันเปลืองตังอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถยกเลิกตามวิธีที่พี่สอนได้เลยนะคะ วันนี้เราก็สอนทั้ง 2 ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Aunny TV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย